Eid mubarak.
ตะกับบัลลอฮุมินนะวะมินกุม
Taqabbalallahu wa minna wa minkum.
ตะกอบบัลลอฮุมินนา วะมินกุมศอลิฮุลอาอ์มาล
Taqabbalallahu minna wa minkum shalihul a'mal.
Taqabbalallahu minna wa minkum. Selamat Hari Raya Idul Adha Mubarak. Maaf zahir dan batin.
eid mubarak หมู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อเราทุกคนค่ะ
Ma Ita Idu Palallah na kami kum. Eid mubarak ค่ะ
สุขสันต์วันอีดทุกคนครับ
อัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิกามินัลบารอสวันจุนูนวันจุซามวะมินไซนินอัสกอมโอ้อัลลอฮ์ข้าพระองค์ขอความคุ้มครองจากพระองค์ให้พ้นจากโรคด่างขาวโรควิกลจริตโรคเรื้อนและความเจ็บปวดที่โรยแรงซ้ำควรอามีนอีดนี้ฉลองที่บ้านกันดีกว่าค่ะ งดเยี่ยมงดไปหาเพื่อเราได้กลับมาใช้ชีวิตปกติอีกครั้งหลังโควิดหายไป เย้
อัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิกามินัลบารอสวัลจุนูนวัลจุซามวะมินซัยยิลอัสกอมโอ้อัลลอฮ์ข้าพระองค์ขอความคุ้มครองจากพระองค์ให้พ้นจากโรคด่างขาวความวิกลจริตโรคเรื้อนและความเจ็บปวดที่เลวร้ายทั้งหลายอามีน
พี่น้องกันเสมอไป สลามยิ้มหวานเป็นยิ้มสยามตามสุนนะที่ยิ่งใหญ่ ยิ้มสุขี ทุกท้อแท้ทิ้งไป
ร่วมกันมาทำกุรบานพร้อมทำทานกำพร้ายากจนแด่คนของอิสลามพร้อมรับวันอีดที่ยิ่งใหญ่สุขสันต์สดใสหัวใจที่เบิกบานวางไว้ให้หมดที่